อัญญา บอนสีสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็ พ่อค้าพา มาดูนะครับ ไม้กระถาง 6 นิ้วเช่นเคยนะครับ 60 ต้น โซนนี้เป็นโซนที่พ่อค้านะครับทำการทำตู้มาเพิ่มนะครับ 15 ตู้ เพื่อให้เพียงพอนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับ 15 ตู้ตอนนี้เต็มพื้นที่นะครับ อีกหนึ่งตู้นี้ ฟิล์มพัน หมดนะครับ เดี๋ยวค่อยทำมาเพิ่มนะครับตอนนี้ก็ พันฟิล์มรอบ ติดจั่วเรียบร้อยเหลือพลาสติกด้านบนครับ แล้วก็ปูผ้าในตู้ เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะครับ เห็นช่วงนี้เห็นพ่อค้าหายไปนะครับ ก็จะทำตู้อยู่ แล้วก็เคลียร์แม่พันธุ์ ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะทำการถอนหญ้านะครับ แล้วก็ เตรียมแปลงไว้นะครับ แปลงนี้สำหรับไม้ที่มีหัวนะครับ ไม้ที่มีหัว รื้อแล้วปลูกใหม่นะครับ ตัดจอมออกปลูกใหม่ให้เป็นฟอร์มกอได้เร็วขึ้น อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับพ่อค้ามาเช้านะครับวันนี้ เสียงอาจจะยังไม่มี แต่โซนไหนยังมีหญ้าอยู่ก็จะไม่สวยนะครับ ถ้าโซนไหนไม่มีหญ้า ก็จะเห็นใบของบอนสีสวยๆนะครับ ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจง เราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษ จัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งแบบเหมากรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางเราคิดที่ 50 บาทเท่ากัน จะเหมากี่กระถางก็ได้ ระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานใช้เวลา 1-2 วันภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วัน หากเนิ่นนานกว่าที่พ่อค้าแจ้ง สามารถติดต่อกลับมาที่อัญญา บอนสีเพื่อให้ทางอัญญา บอนสีทำการติดต่อทวงถามเช็คหมายเลขพัสดุให้ หรือสามารถเช็คจากหมายเลขพัสดุที่ทางอัญญา บอนสีส่งให้ได้ ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติม มุมด้านบนขวามือเป็นหมายเลข EP แต่ละ EP จะมีลักษณะหน้าไม้จำนวนต้นจำนวนหน่อและราคาไม่เท่ากัน ดังนั้นท่านต้องจดจำหมายเลข EP และวันที่เพื่อให้ได้บอนสีที่ตรงกับที่ยกในคลิป ส่วนด้านล่างซ้ายมือเป็นหมายเลขติดต่อเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์สามารถติดต่อได้ทั้ง2ช่องทาง เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับ ชมพูพานคลองเมือง กระถางนี้นะครับ ชมพูพานคลองเมืองปลูก1ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับชมพูพานคลองเมืองให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เพชรพระอุมาวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะครับ กระถางนี้มี2ต้นในกระถางนะครับ เพชรพระอุมาพ่อค้าให้ไปที่ราคา 150 บาทครับเพชรพระอุมาให้ไปที่ราคา 150 บาทครับ9แต้ม9แต้มเปิดด่างมาแล้วนะครับ9แต้มกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ9แต้มให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ กระถางนี้เป็นณเมืองนนท์นะครับ หน่อใหม่เขาขึ้นมาหน่อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับณเมืองนนท์ตัวนี้เป็น ของเดิมนะครับ ต้นแม่เขาเขียวพ่อค้าจิ้มออกนะครับให้เขาแทงหน่อขึ้นมา เนื่องจากว่าผ่ามาจากพ่อแม่ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แต่ว่าเขาแผงเขียว ดังนั้นเราจิ้มต้นที่เขียวออกนะครับ หน่อใหม่เข้ามาเขาก็จะสวยแบบนี้นะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ ถ้าเสียดายก็จะได้ไม้เขียวเป็นไม้ที่โตๆนะครับ กว่าจะได้ผ่าทีหนึ่งก็นาน ถ้าเขาเริ่มมีหัวแล้วก็สามารถจิ้มตัวที่เขียวออกได้นะครับ เดี๋ยวหน่อใหม่ๆเขาขึ้นมาก็จะมีความสวยก็เลือกหน่อสวยๆไว้ ทำได้เฉพาะไม้ที่เริ่มมีหัวโตแล้วนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับณเมืองนนท์ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ สาลิกาลิ้นทองครับ ปลูก2ต้นในกระถางกัดสีสวยๆ สาลิกาลิ้นทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ สาลิกาลิ้นทองให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ดารานพรัตน์วันนี้มีมาแบ่ง 3 กระถางนะครับ กระถางนี้กระถางที่ 1 ดารานพรัตน์กระถางที่ 1พ่อค้าให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ดารานพรัตน์กระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ดารานพรัตน์กระถางที่2ครับกัดสีสวยๆกระถางที่2 1ต้นในกระถางเช่นกันพ่อค้าให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ดารานพรัตน์ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ดารานพรัตน์กระถางที่ 3 ครับ 1ต้นในกระถางนะครับ ปลายสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 130 บาทเช่นกันครับ ดารานพรัตน์ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ฉัตรทินกรครับฉัตรทินกร 1ต้นกับ 1หน่อ ในกระถางนะครับ1ต้น1หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ฉัตรทินกรให้ไปที่ราคา 90 บาทครับกัดสีสวยๆแล้วนะครับ เพชรจอมทองนะครับวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะครับ ยังกัดสีไม่สวยนะครับ กระถางนี้เดี๋ยวเริ่มกัดมาแล้วนะครับ เม็ดเขียวเขามีอยู่ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับเพชรจอมทอง ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ จังหวัดระยองลุ้นนะครับวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางกระถางที่1ระยองลุ้น ปลูก2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 60 บาทครับจังหวัดระยองลุ้นให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ จังหวัดระยองลุ้นกระถางที่2ครับ2ต้นในกระถางเช่นกันนะครับ จังหวัดระยองลุ้นกระถางนี้น่าจะแผงนะครับ มีบอน หลอดใหม่เป็นบอนกาบแบบนี้นะครับ จังหวัดระยองลุ้นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 60 บาทเช่นกันครับ จังหวัดระยองลุ้น ให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ นาลีสยามครับสองต้นในกระถางฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆด้วยนะครับ เป็นบอนกาบกาบไม่หลุดนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ นาลีสยามฟอร์มโตๆนะครับ โตขนาดนี้แล้วครับใบดกใบหนาด้วยนะครับ ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับศิลานักปราชญ์นะครับ เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ ศิลานักปราชญ์ปลูก2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับศิลานักปราชญ์ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สิริพรครับสองต้นในกระถางเริ่มต้นของเขานะครับ ป้ายนะครับ แต่ป้ายหลุดมาเป็นป้ายแดงอย่างเดียวนะครับ หรือป้ายเยอะเกินไปนะครับ จาก ชายชนเขียวนะครับ กลายมาเป็นป้ายแดงๆทั้งใบ สิริพรนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับสิริพรให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ เทพดาราวันนี้มีมาแบ่ง3กระถางนะครับ กระถางนี้1ต้นมี2ต้นในกระถาง เทพดารา เขียวนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ2ต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ เทพดารากระถางที่2ครับ สีสวยๆนะครับ แต่ยังต้นเล็กอยู่กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ เทพดารากระถางที่2ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ เทพดาราสีสวยๆกระถางที่3มี2ต้นนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เทพดารากระถางที่2ที่3ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับกัดสีสวยๆมาแล้วครับ ชมพูทวีปครับป้ายน้อยนะครับ กระถางนี้ หลอดใหม่มาป้ายสวยนะครับ ชมพูทวีปกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับชมพูทวีปป้ายน้อยให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ แสนรัก กัดสีสวยๆนะครับแสนรักอาจจะ เข้มกว่าวิมานดินนะครับ แสนรักกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ1ต้นในกระถาง 80 บาทครับ แดงอันดาวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะกระถางนี้มี2ต้นนะครับ แดงอันดากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 60 บาทครับแดงอันดาให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ ชายชนมีมาแบ่ง2กระถางครับสีสดๆป้ายสวยๆแบบนี้นะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 150 บาทครับชายชนให้ไปที่ราคา 150 บาทครับ ชายชนกระถางที่2ครับป้ายสวยๆนะครับ เล็กกว่าไซส์เมื่อกี้นิดนึงนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 130 บาทครับชายชนกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ม้ากันตะกะครับมีมาแบ่งเรื่อยๆนะครับวันนี้มี2กระถางม้ากันตะกะกระถางที่1 ปลูก2ต้นในกระถางแต่ว่ามีหน่อมาแล้วนะครับ2-3หน่อ2ต้นกับ3หน่อม้ากันตะกะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80บาทครับม้ากันตะกะให้ไปที่ราคา80บาทครับม้ากันตะกะกระถางที่2 1ต้นกับ4หน่อนะครับ1ต้นกับ4หน่อแป๊บเดียวหน่อเขาก็โตสวยนะครับ เดี๋ยวก็เป็นพุ่มเป็นกอสวยๆม้ากันตะกะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80บาทครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา80บาทครับ สำหรับใครที่ยังบอกว่าต้นยังเล็กอยู่นะครับต้นนี้โตขึ้นมานะครับ3ต้นกับ1หน่อ กระถางที่3นะครับ3ต้นกับ1หน่อกระถางนี้นะครับ พ่อค้าให้ไปที่ราคา100บาทครับ3ต้น1หน่อราคา100บาทครับเดี๋ยวหน่อเขาเริ่ม แทงขึ้นมาแล้วเดี๋ยวหน่อของต้นอื่นๆก็จะรีบก็จะตามมานะครับ2หน่อนะครับนี้1หน่อ ฝั่งนี้อีก1หน่อเป็น2หน่อนะครับ3ต้นกับ2หน่อกระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคา100บาทครับ สำเภาทองครับวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะครับสำเภาทอง1ต้นในกระถางใบดกๆแบบนี้ สำเภาทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90บาทครับฟอร์มโตๆนะครับ หัวก็น่าจะโตขึ้นมาเยอะแล้วนะครับประมาณ เกือบเหรียญบาทแล้วนะครับ สำเภาทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90บาทครับ นางรากสดเทวีครับป้ายสวยๆป้ายโหดๆแบบนี้เลยนะครับ2ต้นกับ1หน่อนะครับ1หน่อเล็กๆนะครับ นางรักสดเทวี2ต้นกับ1หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100บาทครับ นางรักสดเทวีให้ไปที่ราคา100บาทครับกระถางที่1 100บาท นางรักสดเทวีกระถางที่2ครับ4ต้นด้วยกันนะครับในกระถางนี้ ความจริงก็คือ1ต้นกับ3หน่อแต่หน่อเขาโตขึ้นมาสูงเกือบเท่าแม่นะครับ นางรักสด4ต้นในกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110บาทครับนางรักสดเทวีกระถางที่2ให้ไปที่ราคา110บาทครับ ทิพวารีปลูก2ต้นในกระถางนะครับ ทิพวารีนะครับ ทิพวารีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60บาทครับทิพวารีปลูก2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา60บาทครับ วาสนาดีนะครับกระถางนี้นะครับ หลอดใหม่ของเขานะครับกัดสีสวยๆแล้วนะครับ วาสนาดีกระถางนี้มี1ต้นกับ1หน่อ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับวาสนาดีให้ไปที่ราคา80บาทครับ พรมณีครับพรมณีกัดสีสวยๆนะครับกระถางนี้ พรมณี1ต้นในกระถางนะครับความโตๆล้นกระถางมากนะใส่กระถาง10 นิ้วก็ได้ พรมณีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับพรมณีให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ บอนสีตับวันครับวันจันทร์ต้นโตๆฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆวันนี้วันจันทร์นะครับ ฟอร์มโตกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับวันจันทร์ฟอร์มโตให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ สีเลือกงามตัวนี้เป็นสีเลือกงามแผงนะครับวันนี้มีมาแบ่ง 1กระถางกระถางนี้มี3ต้นครับสีเลือกงามแผง สีเลือกงามแผงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 60 บาทครับมี3ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ เจ้าปอแก้วครับต้นโตๆฟอร์มสวยๆ ป้ายสวยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีดอกด้วยนะครับ ดอกโตนะครับ ใครอยากได้ไปทำพันธุ์นะครับเจ้าปอแก้วกระถางนี้นะครับพ่อค้าให้ไปที่ราคา ฟอร์มโตๆนะครับ ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเจ้าปอแก้วให้ไปที่ราคา100 บาทครับมีดอกแถมให้ด้วย เจ้าปอแก้วกระถางที่2นะครับฟอร์มสวยๆนะครับ2ต้นในกระถางฟอร์มสวยๆแล้วก็กัดสีสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับเจ้าปอแก้วกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ อุสามณีเริ่มกัดสีมาสวยๆแล้วนะครับอุสามณีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ พญานาคราชวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางครับกระถางนี้กระถางที่1 2ต้นในกระถางกัดสีสวยๆแล้วนะครับพญานาคราชกระถางที่1ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับพญานาคราช กระถางที่1ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ กระถางที่2ครับพญานาคราช2ต้นในกระถางเช่นกันครับกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับต้นอีกต้นหนึ่งยังเล็กอยู่ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับกระถางที่2 80 บาทครับ เจ้ากรุงอังวะครับฟอร์มสวยๆนะครับ2ต้นในกระถางนะครับฟอร์มสวยๆเจ้ากรุงอังวะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ กาบยังไม่หลุดครับกาบไม่หลุดสักใบครับ เจ้ากรุงอังวะกระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคา 90 บาทครับ ละอองทรายนะครับป้ายสวยๆสีชมพูสวยๆด้วยนะครับ2ต้นในกระถาง ละอองทรายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับละอองทรายให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ บัวกันหาสายลุ้น2ต้นในกระถางบัวกันหาสายลุ้น2ต้นในกระถางกระถางนี้ ให้ไปที่ราคา 60 บาทครับบัวกันหาสายลุ้นให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ ตุ๊กแกก้านดำ1ต้นในกระถางกระถางนี้นะครับมีมาแบ่ง1กระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ตุ๊กแกก้านดำให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ พรหมพิมานวันนี้มีมาแบ่ง 2 กระถางครับ กัดสีสวยๆแบบนี้นะครับพรหมพิมานกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับพรหมพิมานให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ พรหมพิมานกระถางที่ 2พรหมพิมานกระถางที่ 2พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ พรหมพิมานกระถางที่ 2 ไปที่ราคา 90 บาทครับ หลวงราชเสน่หาฟอร์มสวยๆสีสวยๆด้วยนะครับ ปลูก 2 ต้นในกระถางฟอร์มและก็สี แล้วก็ใบดกด้วย กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับหลวงราชเสน่หาให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ คุ้งวิมานวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะครับ คุ้งวิมาน1กระถาง กัดสีสวยๆมาแล้วนะครับคุ้งวิมานกระถางนี้พ่อค้าแบ่งที่ราคา 90 บาทครับ2ต้นในกระถางแบ่งที่ราคา 90 บาทครับเม็ดของเขากัดลึกๆนะครับ เมืองฉิมพีกัดสีสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เมืองฉิมพี กระถางนี้2ต้นในกระถางนะครับพ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับเมืองฉิมพี2ต้นในกระถาง ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ หลวงปู่ขาวครับปลูก2ต้นในกระถางนะครับ หลวงปู่ขาว2ต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหลวงปู่ขาวให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ กระถางนี้เป็นลูกไม้ใบบิดนะครับ ลูกไม้ใบม้วน ลูกไม้ใบม้วนนะครับ เราตั้งชื่อไว้นะครับ ว่าห่อเงินห่อทองนะครับ กระถางนี้ ปลูก3ต้นในกระถางนะครับ ลูกไม้ห่อเงินห่อทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับห่อเงินห่อทองให้ไปที่ราคา 80 บาทครับรัตนสินฟอร์ม1ต้นในกระถางนะครับ ป้ายสวยๆรัตนสินกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับรัตนสิน1ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ รัตนสินกระถางที่2ครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ รัตนสินกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับรัตนสินกระถางที่3ครับมี2ต้นในกระถางป้ายสวยๆด้วยนะครับ ใบดกใบหนาด้วยนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับรัตนสินกระถางที่3 100 บาทครับ สิริโชคกัดสีสวยๆนะครับ วันนี้มีมาแบ่ง2กระถางนะครับ กระดูกดำครับใบสีแดงครับก้านสีดำ ใบดกด้วยนะครับสิริโชคกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ1ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 80 บาทครับกระถางที่1สิริโชคกระถางที่2นะครับ กระถางนี้ป้ายด้วยนะครับ สิริโชค ป้ายทั้ง2ใบนะครับ ป้ายยังไม่ชัด สิริโชคกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับกระถางที่2 1ต้นในกระถางเช่นกันให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เทวสุวรรณครับมี2ต้นในกระถางกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคานะครับ 70 บาทครับเทวาสุวรรณให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ ฟอร์มเขาไม่ใบไม่ดกนะครับให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ เทวาสุวรรณ หริพุนชัยฟอร์มกอนะครับ มี2ต้นกับ2หน่อฟอร์มกอ หริพุนชัยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับหริพุนชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ หริพุนชัยนะครับ3ต้นในกระถางเป็นฟอร์มกอนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคานะครับ หริพุนชัยกระถางที่2กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับหริพุนชัยกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ยักษ์ปักลันวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางนะครับยักษ์ปักลันกระถางที่1กระถางนี้มี2ต้น ในกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะครับให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ยักษ์ปักลันกระถางที่2ครับฟอร์มโตๆแบบนี้เช่นกันนะครับ2ต้น1ต้นกับ2หน่อก็สูงแล้วนะครับ2ต้นกับ1หน่อนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับยักษ์ปักลันกระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับบันดาลทรัพย์หน้าเข้ม ปลูก2ต้นในกระถางกระถางที่1บันดาลทรัพย์หน้าเข้มกระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคา60 บาทครับ บันดาลทรัพย์หน้าเข้มให้ไปที่ราคา60 บาทครับบันดาลทรัพย์หน้าหวานนะครับหน้าปกติ กระถางที่2นะครับเป็นบันดาลทรัพย์หน้าหวานกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ รวยล้นฟ้าครับ ความสวยๆกัดสีสวยๆรวยล้นฟ้า กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับรวยล้นฟ้าฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะครับให้ไปที่ราคา100 บาทครับ พายเพชร2ต้นกับ1หน่อเล็กๆนะครับ พายเพชรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับพายเพชร2ต้น1หน่อให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ออกโทนม่วงสวยๆนะครับกระดูกม่วงเข้มนะครับ ม่วงอมชมพูนะครับ เม็ดออกสีแดง พายเพชรกระถางที่2ครับ2ต้นในกระถางนะครับกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับพายเพชรกระถางที่2ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะครับ80 บาทครับกระถางนี้เป็นณเมืองนนท์แผงนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคานะครับ70 บาทครับณเมืองนนท์แผงให้ไปที่ราคา70 บาทครับ เทพเทวาวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคานะครับเทพเทวา กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับเทพเทวาไปที่ราคา80เบญจรงค์น้ำทอง1ต้นกับ3หน่อกระถางนี้ฟอร์มสวยๆนะครับกระถางนี้พ่อค้าแบ่งไปที่ราคา80 บาทครับเบญจรงค์น้ำทองไปที่ราคา80 บาทครับศิลาเพชรครับ หนึ่งต้นในกระถางกับอีกสองหน่อนะครับสองหน่อนี้ไม่รู้ว่าเป็นบอนสีอะไรนะครับ ศิลาเพชรหนึ่งต้นกับสองต้นเล็กนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับศิลาเพชรให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ทรัพย์อัมพรวันนี้มีมาแบ่งนัดหนึ่งกระถางนะครับ กระถางนี้ ทรัพย์อัมพรกัดสีสวยๆนะครับ พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับทรัพย์อัมพรให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ กระถางนี้เป็นมณีวาสนากระถางนี้ ปลูกสองต้นในกระถางนะครับมณีวาสนา มณีวาสนาให้ไปที่ราคา 80 บาทครับมณีวาสนา ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สำหรับวันนี้พ่อค้าก็นำเสนอเต็มตู้นะครับ พ่อค้าขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ในส่วนของไม้ที่ฟอร์มไม่สวยนะครับฟอร์มสูงฟอร์มโยงพ่อค้าก็จะทำการ ตัดจอมของเขาออกนะครับ เดี๋ยวให้เขาทำการแตกใหม่ ตัดจอมก็คืออย่างไม้สูงไม้โยงประมาณพวกนี้นะครับ อาจจะมีหลายต้นหน่อยนะครับ ไม้สูงไม้โยง เราก็จะตัดจอมของเขาออกเพื่อให้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่ ก็จะได้ฟอร์มสวยๆฟอร์มพุ่มๆฟอร์มกอๆไม้อายุเยอะๆและหัวใหญ่ๆหัวโตๆสนใจบอนสีต้นไหนนะครับโทรมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สามารถสั่งจองหลายๆ EP มารวมกันในการจัดส่งครั้งเดียวได้นะครับค่าจัดส่งมาเหมา 50 บาทเท่าเดิมนะครับ จองไว้ 2-3 EP หรือ 4 EP นะครับแล้วค่อยจัดส่งทีเดียวก็ได้เช่นกันนะครับพ่อค้า มีพื้นที่บริการในการรับฝากให้สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ